ไปเรียนต่อต่างประเทศ เริ่มยังไงดีอะมาดูค่ะ คู่มือฉบับคนไม่มีพื้นฐานก็เตรียมตัวได้ใน 5 ขั้นตอน สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์สติว IELTS at home ซึ่งเป็นคอร์ส IELTS ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100%ในคลิปนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่ใครที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ แต่ตอนนี้มีพื้นฐานน้อยจะทำยังไง มาดูแนวทางการเตรียมตัว 5 ขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะได้มีguideline ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ประการแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้ให้ชัดว่าอยากไปเพราะอะไร มันต้องมี why ใช่ไหม Why do you want to go study abroad? ทำไมถึงอยากไปเรียนต่อต่างประเทศล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะหางานใหม่ อยากจะย้ายถิ่นฐาน คือเราจะต้องรู้เป้าหมายค่ะ เพราะว่าถ้าเราแค่อยากทำแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย มันจะทำให้เราหมดกำลังใจง่ายๆอ่ะเนาะ เพราะว่าการเตรียมตัวไปเรียนต่อเนี่ย มันใช้เวลาหลายเดือนนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราไปดูใครใน TikTok หรือใน YouTube แล้วรู้สึกโอเค มี motivation แรงจูงใจขึ้นมา แต่แรงจูงใจอ่ะมันก็มาแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป มันต้องมาจากตัวเราค่ะ เราต้องตอบให้ได้ว่าทำไม หรือว่าเราอยากเรียนด้านไหน เราอยากไปประเทศแบบไหนนะคะ ทั้งวัฒนธรรม อากาศ อยากจะเจอแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญคืองบประมาณ ถ้าเกิดมีงบเยอะ เราก็มีoption ให้เลือกเยอะ ถ้าเกิดมีงบน้อย เราก็ต้องเลือกดูเรื่องของทุนการศึกษา ซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยก็จะมีคนที่ต้องการแบบนั้นน่ะเยอะเหมือนกันใช่ไหมคู่แข่งก็ต้องเยอะแสดงว่าคะแนน IELTS ก็จะต้องสูงกว่าขั้นต่ำที่เขาขอนะพอได้คำตอบแล้วว่าทำไมถึงอยากที่จะไปเรียนต่อเนี่ยก็มาที่ขั้นตอนที่2นะคะ คุณก็จะเลือกประเทศและมหาลัยให้เหมาะกับเป้าหมาย เราก็ต้องมาสำรวจก่อนว่าแต่ละประเทศที่นิยมเนี่ยนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง อย่างเช่นออสเตรเลียเนี่ยก็คือหลักสูตรเขาสั้น แถมอยู่ต่อทำงานได้ด้วย อยากทำงานต่อหรือเปล่า หรือว่าเรียนเสร็จแล้วมาทำงานที่เมืองไทยนะคะ อังกฤษจะไปเรียนโทก็แค่ 1 ปี ประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่าย แถมมีสถาบันชื่อเสียงเยอะมากที่คนไทยมักจะรู้จักนะคะ แคนาดามีโอกาสได้วีซ่าทำงานแล้วขออยู่ต่อได้ด้วย คือเป้าหมายระยะยาวอยากไปอยู่ที่แคนาดาไหม ถ้าอยากไปย้ายถิ่นฐานเลยเนี่ย แคนาดาก็เป็นทางเลือกนะคะ นิวซีแลนด์ก็จะเป็นประเทศที่สงบนะคะ มีธรรมชาติเยอะเหมาะกับการโฟกัส และอเมริกามหาลัยเยอะหลากหลายสาขา แต่วีซ่าการทำงานหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วแต่ละประเทศก็จะพูดถึง คุณสมบัติค่าเรียนค่าครองชีพที่แตกต่างออกไปนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือการเตรียมเอกสารการสมัครเรียน เอกสารเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าหลักสูตรและมหาลัยที่ตัวเองเลือกนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เลือกประเทศได้แล้วนะ แล้วก็เลือกมหาลัยและหลักสูตรได้แล้ว เราก็ deep dive นะคะ ก็คือเข้าลึกเลยว่าการที่จะสมัครเข้าโปรแกรมเนี้ยจะต้องเตรียมอะไรบ้าง โดยเบื้องต้นนะ โดยเบื้องต้นนะคะ เขาจะขอประมาณ transcript ปริญญาบัตรที่เป็นภาษาอังกฤษ ข้อสอบนะใบคะแนนสอบ IELTS อย่างน้อย 7.0 แน่นอนนะคะ จดหมายแนะนำ recommendations letter อาจจะมาจากคุณครูนะคะ professor คุณครูที่สอนที่มหาลัยอ่ะให้เขาเขียนมาให้เป็นภาษาอังกฤษ statement of purpose นะคะ ก็คือเราอันนี้เป็นจดหมายที่เราเขียนให้ทางมหาลัยว่าเราอยากเรียนโปรแกรมเนี่ยเพราะอะไร และวิสัยทัศน์ของเราอ่ะในการที่จะสานต่อในตรงเนี้ยมีอะไรบ้าง resume หรือ cover letter นะคะ แล้วก็เอกสารการเงิน อันนี้จะสำหรับพวกวีซ่านะบางมหาลัยอาจจะมีเพิ่มเติมนะคะ แต่ที่เมย์พูดถึงตะกี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นค่าขั้นต่ำ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 4 ไม่ว่าจะเลือกประเทศไหน ทุกประเทศต้องการใบคะแนน IELTS นะคะ เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณมีพื้นฐานภาษาอังกฤษทั้ง 4 ทักษะเพียงพอในการเข้าไปเรียนกับเขาไหม สังเกตนะ เมย์ใช้คำว่าเข้าไปเรียน ไม่ได้แปลว่าจะเรียนจบนะคะ หรือยังไงนะ คือเข้าไปเรียนขอขั้นต่ำอะแล้วค่อยไปเรียนคำศัพท์เฉพาะหรืออะไรแบบนั้นน่ะเองนะคะ แต่พื้นฐานภาษาอังกฤษจะต้องเทียบเท่ากับคนที่นั่งข้างๆ ก็คือเจ้าของภาษา ปัญหาที่เจอบ่อยนะคะในการเตรียมสอบ IELTS เนี่ยพอนักเรียนเห็นตัวข้อสอบ IELTS แล้วจะเป็นลมนะเพราะมันเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยแน่นอนเลยนี่ไม่ใช่สิ่งที่มานั่งติวเองได้ เพราะว่าไม่มีใครจะมาตรวจ writing และ speaking ให้กับคุณเลยนะคะถ้าคุณทำเอง และการมานั่งดูตัวอย่างการตอบเนี่ยมันก็ไม่พอไงเพราะว่าเขาเขียนเขามีพื้นฐานคนละแบบกับคุณ พื้นฐานคำศัพท์คนละอย่างประสบการณ์ในการเล่าเรื่องหรือในการเขียนอธิบายก็คนละแบบ ดังนั้นเนี่ยตัวอย่างมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ จะต้องมีคนเช็คว่า grammar คำศัพท์ รูปแบบการเขียนของเราถูกต้องไหม เพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอจะต้องแก้ไขตรงไหนและไปแก้มา เมย์ให้นักเรียนของเมย์เขียนแก้นะคะ เพราะว่าการเขียนแก้เนี่ยจะทำให้คุณเรียนรู้วิธีการเขียนที่ถูกต้อง แล้วก็จะไม่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำรอบไปนะพอได้คะแนน IELTS ผ่านแล้วนะคะ เราก็มาที่ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้จะเป็นการสมัครขอวีซ่าเตรียมเดินทาง เอกสารพร้อม สอบ IELTS ผ่าน ก็เอา offer letter นะคะ offer letter เนี่ยก็เป็นจดหมายข้อเสนอที่มหาลัยเขายื่นมาว่าฉันอยากให้คุณเข้าเรียนกับโปรแกรมฉัน เราก็ต้องมีการ accept offer นะคะ แล้วก็เขาอาจจะขอมัดจำนะคะ เป็นแบบเพื่อ confirm ว่าเราจะเข้าเรียนจริงๆ เราเอาตรงเนี้ยไปยื่นขอวีซ่านักเรียนนะคะ ตรงนี้จะของ่ายเพราะว่าเรามีตัวหลักฐานแล้วว่าเรามีที่ไปจริงๆ เราไม่ได้ไปเพื่อไปแอบไปทำงานที่ไหน แต่มีมหาลัยรองรับว่าเราจะไปอยู่แล้วก็ไปเรียนที่นั่น นะ พอได้วีซ่าตรงนี้แล้วก็มาเตรียมเรื่องของเครื่องบินที่พักแล้วก็เอกสารได้เลยนะคะ ดังนั้นเวลาในการใช้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6-9 เดือนนะ ถ้าเกิดจะอยากจะได้ทุนการศึกษาเนี่ย ปีหนึ่งจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าโอกาสในการที่สมัครให้ผ่านครั้งแรกเนี่ยมันมีสูงกว่าสมัครซ้ำครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 และอย่าลืมนะคะว่าในช่วงชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะมีเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นนะในการตัดสินใจในการทำตรงเนี้ยก่อนที่คุณจะอาจจะไปแต่งงานหรืออาจจะเข้าทำงานเป็นกิจลักษณะนะคะทำให้คุณไม่มีเวลาในการ พัฒนาความรู้ตัวเองและทักษะหรือไม่ก็ไปเปิดโลกกว้างแบบเนี้ยได้อีกนะคะ ดังนั้นการเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยไม่ยากค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเองพื้นฐานน้อย แต่ถ้าเราวางแผนให้ดี ให้เวลาตัวเองเหมาะสม และฝึกทักษะภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ การที่เราจะไปที่เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากต่างประเทศ ทำได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราจะต้องให้เวลาตัวเองให้เหมาะสมในการที่จะเตรียมตัวเรื่องทักษะและเอกสารทั้งหมด นะ เห็นไหม5ขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ ถ้าอยากที่จะเรียนรู้แผนการเรียนที่เหมาะกับตัวเองณตอนนี้ในการที่จะพัฒนาทักษะ IELTS ให้ได้ 7.0 up เนี่ย เข้ามาทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ หรือไม่ก็ ทักมาที่เพจพิชิต IELTS 7.0 นะคะ แล้วก็เข้ามาดูแนวทางในการทำคะแนนในส่วนตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อย โอเคค่ะ วันนี้คลิปนี้แค่นี้ค่ะ